สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ฮานอยนะคะในวันที่สิบสี่นะคะเนาะ อ่ะ ผลออกนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะออกกันที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะข้างล่าง เก้าหนึ่งนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆเด่นที่หนึ่งนะคะเนาะวันนี้หนึ่งมานะคะ เจ็ดมานะคะเนาะวันนี้โอ้โหนะคะ เบิ้ลเบิ้ลนะคะ แอดไปเลือกเบิ้ลสองสองเนาะ อ่ะไม่ได้เลือกเจ็ดเจ็ดให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ ไปเลือกหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ไม่เลือกหนึ่งเก้านะคะโอ้ วันนี้แอด เลือกผิดให้กับเพื่อนๆนะคะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ วันนี้เราหลุดกันไปนะคะเนาะ ขออภัยนะคะหลุดเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี อ่ะปกตินะคะ ฮานอยปกติ หก เจ็ดแปดนะคะข้างล่าง เก้าห้านะคะ แอดให้เด่นห้านะคะวันนี้ห้ามานะคะ ในชุดแอดเลือกให้ที่ห้าแปดนะคะขออภัยนะคะเนาะ มาโผล่ห้าเก้านะคะ เนาะแต้มเดียวนะคะเนาะแอด เลือกพลาดให้กับเพื่อนๆไปนะคะเนาะส่วนแปดมานะคะ แอดก็ไปเลือกแปดห้าห้าแปดนะไม่ได้เลือก แปดเจ็ดเนาะในนี้ไม่มีนะคะเนาะ นะคะมีแค่ห้าแปดที่แอดเลือกไว้รับเฉียดนะคะขออภัยจริงๆเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ แปดห้าห้านะคะ ข้างล่างห้าเจ็ดนะคะ แอดเลือกเด่นนะคะที่แปด ไปเข้าหลักร้อยนะคะส่วนหนึ่ง ไม่มานะคะเนาะ มาโซนเบิ้ลห้าห้านะคะเนาะวันนี้แอดไม่มีนะคะส่วนห้าเจ็ดแอดก็ไม่มีนะคะเนาะวันนี้หลุดกันหมดเลยนะคะเนาะจากที่เข้ากันนะคะ เมื่อวานเราเข้ากันเนาะ ที่เก้าสองนะคะเนาะ วันนี้มาหลุดลุ่ยนะคะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มา ไม่ว่ากันนะคะเนาะมาเริ่มใหม่กันเลยนะคะ กับฮานอยเนาะ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรฮานอยพิเศษกันนะคะ ชุดแรกกันเลยนะคะเนาะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์แปดและ ศูนย์เก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เจ็ดหกนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ และเจ็ดแปดนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ หนึ่งแปดนะคะและ หนึ่งเจ็ดนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลติดกันไปนะคะอยู่ที่ หกหก แปดแปดนะคะ และเจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะวันนี้ เบิ้ลแอดจะมีอยู่ที่หกหก แปดแปดเจ็ดเจ็ดนะคะถ้าท่านใดชอบนะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้ มาเลยนะคะ เด่นเจ็ดนะคะ แอดขอลองกันอยู่ที่ ศูนย์นะคะเนาะ เด่นเจ็ดลองศูนย์นะคะ เจ็ดแรกนะคะ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดหก เจ็ดสามนะคะ และ เก้าศูนย์และเก้าสองนะคะเนาะ ส่วนเบิ้ลๆนะคะขอเลือกกันอยู่ที่ หกหกนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบติดกันไปนะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะกับ ฮานอยปกตินะคะเนาะ ฮานอยปกตินะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้ มาโซนเก้าเลยนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าหกนะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะและ เก้าเก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ แปดหกนะคะ แปดเจ็ด แปดแปดนะคะ โซนต่อมานะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ สามเก้านะคะ สามสี่นะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ และ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสามนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะ เด่นนะคะ ในชุดเด่นวันนี้น่าจะมีติดอยู่ที่ เก้านะคะลอง สี่นะคะเนาะ เด่นเก้ารองสี่นะคะวันนี้ ชุดแรกนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าหกนะคะ สามเก้าเก้าสามนะคะและ เก้าสองนะคะ แปดแปดนะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลติดแปดแปดนะคะเนาะส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะขอเลือกอยู่ที่ ขอเลือกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะคะ ถ้าชอบนะคะเนาะมาดูฮานอย วี ไอ พี มั่งนะคะ อ่ะ ชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้ เริ่มกันอยู่ที่ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะ ห้าหกนะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าเจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าเจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะเบิ้ลเบิ้ลนะคะ หกหก สี่สี่นะคะเนาะ และ เก้าเก้านะคะท่านใดชอบนะคะเนาะ ชุดนี้นะคะ จะเด่นกันอยู่ที่ เจ็ดนะคะ ลองนะคะ เก้านะคะเนาะ เก้าแรกนะคะ เจ็ดนะคะ ขอเจ็ดสี่ก่อนนะคะเนาะ เจ็ดสี่นะคะ ห้าแปดนะคะ เจ็ดหกนะคะ โอ้ย อ่ะนะคะ เจ็ดสี่เจ็ดหกห้าแปดนะคะและ ห้าหกนะคะ เก้าหนึ่งนะคะและ เก้าสองนะคะ อ่ะแอดขอเลือกอยู่ที่ เก้าสองนะคะ ห้าแปดนะคะ เจ็ดสี่นะคะ ห้าหกนะคะ หนึ่งสองสามสี่และเก้าหนึ่งนะคะ อ่ะวันนี้แอดเลือกไว้นะคะเนาะ ถ้าชอบนะคะเนาะ จัดเลยนะคะ อ่ะวันนี้เราก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปหวยลาวกันต่อนะคะในวัน ที่ ผ่านมาเนาะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะกับลาวพิเศษนะคะและลาวสูตรหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ